Blessing House at Wow Action Blessing House at Wow Action.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
เกษตรกรทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลอะไรพี่บิ๊ก
อ๋อที่นี่ป่าไผ่
ป่าไผ่
แล้วก็ที่นี่คือ Blessing Hills นะครับดินแดนแห่งพระพรครับ
ลำไยปลูกมานานหรือยังพี่
ผมไม่ได้ปลูกหรอกมันเป็นตั้งแต่บรรพบุรุษของอาจารย์รุ่งฟ้า
ค่ะ
ก็40 ปีขึ้นนะฮะบางต้นเนี่ย50-60
ค่ะ
ปี
ค่ะแล้วพี่บิ๊กใช้ปุ๋ยเต็มร้อยนี่นานหรือยัง
โอ้โหเพิ่งใช้ไปครั้งเดียวในปีที่ผ่านมาเพิ่งจะเก็บเกี่ยวได้2
เพิ่งใช้ใช่ไหม ค่ะ
วันนี้
ค่ะวันนี้เป็นรายการเปิดใจเต็มร้อยนะคะ เลยมาเที่ยวชมสวนของพี่บิ๊ก ประมาณ5 ไร่เนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วพี่ได้ผลผลิตไป
ก็5 ตันกว่า
ประมาณ 5 ตันกว่า
นะฮะ
สรุปแล้วก็1 ไร่ก็ประมาณ1 ตันกว่าๆค่ะ
จริงๆแล้วมันน่าจะเยอะกว่านั้นนะ
แล้วพี่บิ๊กภูมิใจไหมที่มาใช้
ก็
ปุ๋ยเต็มร้อย
ถ้าส่วนตัวนะ
ค่ะ
ไม่เคยปลูกเลยไม่เคยรู้เรื่องลำไยไม่เคยรู้เรื่องเกษตรเลย
ค่ะ
แล้วก็ทำแบบงูงูปลาปลานี่แหละแต่ของของเขาดี นั่นนะถ้าของไม่ดีก็คงไม่ได้ตันเดียวก็ถือว่าเก่งละแต่นี่5
ค่ะ
ตันนี่หลายคนมาดูที่สวนเขาก็ตื่นเต้นดีใจแทนเหมือนกันแล้วก็บอกไม่ใช่เป็นเพราะเต็มร้อยนี่แหละ ที่นี่ดินมันเป็นดินภูเขานะฮะแล้วก็มันมีพวกหินเยอะ
ค่ะ ค่ะ
และไอ้พวกธาตุทางดินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะไม่เคยใช้ปุ๋ยเลยนะฮะมันรอดมีชีวิตอยู่ก็ดีแล้วต้นไม้นะ
ค่ะ อ่า
ฮะแล้วพอมันได้ตรงนี้ดีมากเลย
ค่ะ
มันก็เริ่มมีใบใหม่นะฮะตอนนี้ที่กำลังตัดแต่งกิ่งเนี่ย นะเพราะว่ากำลังรอใบใหม่ที่วันนี้ต้องขอบคุณ
ค่ะ
เต็มร้อยที่มาส่ง
แล้วจะถามพี่บิ๊กอีกอย่างนึงว่าพี่บิ๊กใส่ยังไงใส่ที่ใส่ครั้งแรกเนี่ย
โรยเลย
หนึ่งตัว
โรยไปเลยโรยไปเลยต้นไหนใหญ่หน่อยก็เยอะหน่อยเพราะว่าดูพุ่
โรยอ๋อ อ๋อดูทรงพุ่ม
ม ใช่ต้นเล็กต้นใหญ่นะเออนั่นแหละประมาณนั้น
ว่าเราจะใช้เยอะใช้น้อย ไม่ต้องมากำหนดว่าตรงนี้3 โล4 โลไม่ต้องเอาตามทรงพุ่มเลย
ดูว่าต้นเล็กต้นใหญ่อะว่างั้นเถอะ
ต้นเล็กต้นใหญ่
แบบนั้นเลย
พี่บิ๊กใช้ไปประมาณเท่าไหร่ปีที่แล้ว
คือก็ตันกว่า
ตันกว่า
ตันกว่าคือยังน้อยอะถามว่าน้อยไหมมาถึงวันนี้รู้ว่าน้อยน้อยไปหน่อย
แล้วสิ่งที่พี่บิ๊กสังเกตการได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนี่พี่บิ๊ก
ง่ายง่ายที่สุดคือใบใหม่ที่ออกมาไม่เหมือนรูปทรงใบเปลี่ยนไป
ใบ
เป็นรูปทรงใบของลำไยที่มันเป็นเขาเรียกอะไรพันธุ์ใหม่ๆก็สายพันธุ์ใหม่ไม่ใช่ใบเก่าๆทู่ๆแข็งๆกรอบๆไม่ใช่นะฮะ
อ๋อ อ่า ใบมันจะมีความมันขึ้น
เป็นหนึ่งมันสองยาวใหญ่
ว้าว ยาวใหญ่
นะฮะแล้วก็ช่อ ก้านของใบก็ยาวขึ้นด้วยแล้วก็พอมันออกดอกช่อของดอกก็ยาวขึ้น
อืม อ๋อค่ะ
จากมันแค่ไม่เกินคืบมันออกเป็นศอกเลย
ค่ะ
นะตรงนี้เราก็ตื่นเต้นแล้ว นะฮะ
รู้เลยว่าปีนี้ป๊อกแน่นอน
คือรู้ว่าใช่
อ๋อใช่นะ
รู้ว่าใช่แต่ไม่รู้ว่า
เดินถูกทางแล้ว
มันจะได้ไซส์หรือขนาดตามที่เรา
เราต้องการไหม
อยากได้ไหมเราไม่รู้มองไม่เห็น
มองยังมองไม่เห็น
เดาไม่ถูกนะฮะ
แล้วพี่บิ๊กใช้สีสหายร่วมด้วยกี่ครั้งนะปีที่แล้ว
มันมี สี่สิงหาปีนี้ขอโทษนะครับไม่ได้ใช้เยอะเลย4 ครั้งเอง
สี่ครั้งเอง
4 ครั้งเอง
ยังได้ตั้ง5 ตันเนาะ
ใช่แต่ว่า
ถ้าใช้ตามสูตรนี่อย่างที่พี่อาจว่านี่ก็น่าจะโอ้โห
อันนี้ผมเชื่อแล้วเพราะว่าเท่าที่คุยกันเนี่ยถ้าหากก็ต่อเนื่องเดือนหนึ่ง2
อ่า
ครั้ง
ค่ะ
ทั้งหมดละ14 ครั้งนะตั้งแต่ที่มันแทง
ค่ะ 14 ครั้ง
ติดตาดอกขึ้นมานะมันแทงดอกขึ้นมาเนี่ยแล้วไปเลย14
ค่ะ
ครั้งเรานับเลยตั้งแต่วันแรกเลยที่เราเร่งก็ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะขนาดลูกขนาดน้ำหนักก็ดีอะไรก็ดีมันจะไปไซส์ที่เท่ากัน ถ้า A ก็ A บวกไปเลย
A บวกไปเลย
นะฮะ ถ้า B ก็ B ไปเลย C ก็ C ไปเลยอย่างเงี้ย
อย่าง A บวกวันนี้นี่36ถึง38เนาะพี่เนาะถ้านึกถึง10
ปีนี้
ตันนี่โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ถ้า10 ตันเนี่ยผมว่า
หวานจัว
ไม่ต้องจ้างคนมาเฝ้าละ
<laughs> ต้องจ้างคนว่า
ต้องใช้มือปืนเฝ้าสวนละ
ต้องใช้มือปืนแล้วนะพี่เนาะ แล้วสุดท้ายนี้
<laughs> ครับ
เก๋ก็อยากให้พี่บิ๊กอะฝากเป็นวิทยาทานให้เพื่อนเกษตรกร
อืม ครับ
เปิดใจเต็มร้อยของเรา
อืม
ว่าเราจะต้องปุ๋ยอย่างนี้มันดีจริงยังไงต้องใช้แบบไหนอะไรยังไงพี่เชิญพี่บิ๊ก
ครับ ก็ท่านผู้ชมนะครับ ผมคิดว่าเอาผมเป็นตัวอย่างดีกว่ามันอธิบายง่ายเพราะว่าไม่เคยทำเกษตรไม่เคยปลูกต้นไม้เลยดีกว่าและเราให้น้ำฉีดน้ำพ่นน้ำด้วยมือเราเองนะฮะแล้วก็มาโรยปุ๋ยให้อะไรต่างๆกับมือเราเองแล้วก็ผลผลิตที่มันออกมาอย่างเงี้ยมันเป็นเพราะหนึ่งเราต้องดูแลตัวเราก่อนว่า ถึงเวลาเราต้องรักษาวินัยก่อนให้น้ำให้อาหารทางพืชให้ปุ๋ยเนี่ยนะครับให้ตรงต่อเวลาและเต็มตามจำนวนอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับจากประสบการณ์ที่เราผ่านมา1 ปีและอันที่สองคือ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความงามขึ้นความงามของใบไม้เป็นยังไงเราต้องสังเกตด้วยว่าต้นไม้เนี่ยมันเศร้าไปไหมมันซึมไปไหมต้องดูด้วยนะฮะ
ปุ๋ยดีไม่ดีเรารู้เลยมันส่งผลเลย
ใช่รู้เลยรู้เลย อันนี้แหละสีสหายเนี่ยสุดยอดเลยทางเขาเรียกฮอร์โมนทางใบเงี้ยยกตัวอย่างง่ายๆพอทางใบมันจะมีสปริงขึ้นแล้วมันจะเขียวเข้มมันนอกจากนั้นมันหนาด้วยนะมันหนาด้วยมันหนาจริงๆหนาแล้วแต่ก่อนแล้วผมกำลำไยแล้วมันกรอบมันแตกคามือเลยนะฮะมันเหมือนกระดาษแก้วอะกรอบแกรบกรอบแกรบแล้วหักเลยนะฮะแต่ตอนหลังเมื่อใช้แล้วขยำแล้วมันก็เด้งออกมาเนี่ยมันสู้มืออันเนี้ยให้สังเกตตรงนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ขณะที่มันออกลูกดูไปด้วยนะครับว่า ถึงเวลาหรือยังการพ่นการให้อาหารทางดินเนี่ยเราให้เดือนละครั้งนะหรือว่า2 เดือน3 ครั้งก็ได้มากไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันช่วยทำให้ระบบ นิเวศนะดีด้วยแล้วก็การย่อยของดินการซึมซับของรากอะไรต่างๆดีด้วยนี่ผมสังเกตดูนะฮะครับและที่สำคัญไส้เดือนเต็มเลย มันออร์แกนิกแน่นอนนะครับดูแค่นี้นะครับดูแค่นี้ก่อนเลยจากนั้น เมื่อออกลูกตอนนี้ผมจะพัฒนาละในปีที่2ปีนี้คือพัฒนาในเรื่องของขนาดของลูกให้เท่ากัน
ค่ะ
อย่างครั้งที่ผ่านมามันมี A A A B C มันมีอย่างเงี้ยนะฮะคละกันไปตอนนี้เราจะบังคับว่าเราต้อง A
A
และ A บวกเลย
เออ A A แล้ว A บวก
A บวกไปเลยนะฮะ
เราจะเราจะเราจะเร่งลูกละเราจะเล่นมันละ
คือให้โตขึ้นและให้แข็งแรงขึ้นความแข็งแรงนี้ได้แล้วนะฮะตอนนี้อยู่ที่ไซส์ขนาดและตามตลาดนะครับ
แล้วเปลือกมันแตกไหม
มันเหนียวมาก
เหนียวใช่ไหมไม่แตกใช่ไหม
ครับ ไม่แตก
บางสวนนี่เขากังวลว่าใช้
ฝนตกมาใช่ไหม
ลูกเร่งลูกแล้วลูกมันจะเปลือกบางมันจะแตกบ้างมันทำให้ลำไยเน่าบ้างราคาตกบ้าง
ที่นี่ผมลองครั้งแรกเนี่ยขนาด คุณแม่นะฮะคุณแม่อาจารย์รุ่งเนี่ยมาดูบางต้นก็บอกเปลือกบางเม็ดใหญ่ ผมบอกแกะดูที่แม่เป็นยังไงดีไหมแกตกใจเลยบอกมันหนาแล้วแกก็เงียบเลยเคยบอกว่าเนี่ยพันธุ์มันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นเพราะพันธุ์มันอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่
มันไม่ใช่พันธุ์ใช่ไหมพี่
ขาดการบำรุง
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดขอให้เปิดใจเต็มร้อยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
เปิดใจเต็มร้อยค่ะ
คุณเปิดใจคุณจะได้เต็มร้อยนั่นแหละเหมือนอย่างผมอ่ะผมเล่นไม่เป็นนะแต่ตอนนี้ผมเปิดใจผมเลยรับเต็มร้อยมาวันนี้อยากจะบอกไปถึงพี่น้องทุกคนด้วยทำตามผมแล้วมีคำตอบนะทีนี้ผมพูดได้เท่าที่ประสบการณ์นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ดี เที่ยวหน้าผมก็จะว่าเขานะเหมือนอย่างคุณนะผมต้องเปิดใจรับมาเลยวันนี้1
เปิดใจ
ตันเรายังมาอีกเรื่อยๆนะครับวันนี้1 ตันพร้อมที่จะมาฟื้นฟูสวนแล้วก็อีกตันที่2ที่3ที่4อยู่ที่เราจะบำรุงเพื่อขยายผลผลิตยังไงนะครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนนี้วันที่ 20 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2567 แล้วเราจะมาตามติดตามผมอีกทีว่าพี่บิ๊กเละเปิดตาดอกเป็นยังไง เป็นช่วงๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่บิ๊กมากค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับอย่าเชื่อผมจนกว่าคุณจะทำเอง
ใช่
ครับ
ใช้ดีบอกต่อ
ขอบคุณครับไว้เจอกันเที่ยวหน้าครับ
Blessing House at Wow Action. Blessing House at Wow Action.